หลักๆที่เราจะเรียนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของกราฟิกนะครับเบื้องต้นก็คือนักศึกษาที่เรียนนิเทศศิลป์เนี่ยจริงๆกราฟิกสำหรับการทำงานในเรื่องของการทำสื่อโฆษณาสื่อสิ่งพิมพ์ หรือแต่สื่อเคลื่อนไหวนะครับมันก็เป็นในเรื่องของเนื้อหาของรายวิชาของเราโดยภาพรวม นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะสอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับในเรื่องขององค์ประกอบศิลป์นะครับเพื่อให้เด็กได้ปูพื้นฐานมีการเรียนรู้สำหรับพื้นฐานทางด้านการออกแบบองค์ประกอบศิลป์อะไรต่างๆไปตั้งแต่ปีหนึ่งที่เราเรียนก็จะเรียนเรื่องของ เนื้อหาที่เกี่ยวกับพื้นฐานประวัติศาสตร์ศิลป์องค์ประกอบศิลป์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเบื้องต้นนะครับในส่วนตรงเนื้อหาการเรียนการสอนของเรานะครับพอปี 2 ขึ้นมาก็จะ advance ขึ้นมานะครับก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของทักษะการใช้โปรแกรมสำหรับการทำงานทางด้านนิเทศศิลป์เนี่ยแน่นขึ้นปี 3 เราก็จะมีในเรื่องของการทำหนังสั้นนะครับการเขียนบทแฟชั่นดีไซน์นะครับก็ในเรื่องของปี4นะครับเราก็จะมีเรื่องของ วิชา ฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับเพื่อให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้ไปเรียนรู้การทำงานในสถานประกอบการจริงที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสาขาออกแบบนิเทศศิลป์ของเรานะครับซึ่งก็เป็นลักษณะของการฝึก ให้เด็กเราได้ไปทำงานจริงแล้วก็ไปใช้ชีวิตจริงกับสถานประกอบการได้เรียนรู้งานจริงอะไรต่างๆนะครับมีโปรเจกต์นะครับที่นักศึกษาต้องทำสำหรับก่อนจบการศึกษานะครับจะต้องมีโปรเจกต์มีศิลปนิพนธ์เพื่อวัดดูว่าทักษะของนักศึกษาเราเนี่ยสามารถที่จะออกไปประกอบอาชีพหรือไปทำงานในสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องได้หรือไม่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งตัวชี้วัดหนึ่งที่เราใส่เข้าไปในหลักสูตรนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับการประกอบอาชีพในสาขานี้ทำอาชีพอิสระก็ได้ นะครับ ทำงานประจำก็ได้เป็นครูก็ได้นะครับ ในเรื่องของการเป็นครูก็สามารถไปเรียนในเรื่องของวิชาชีพครูเพิ่มเติมแล้วสามารถไปสอบบรรจุได้ นะครับหรือไปเป็นครูตามโรงเรียนอาชีวะ ทำงานประจำแล้วสามารถที่ประกอบอาชีพอิสระเนี่ยควบคู่กันไปได้ด้วยนะครับซึ่งคิดว่าอาชีพออกแบบนิเทศศิลป์ทุกวันนี้นะครับยังมีบทบาทสำคัญ นะครับกับการพัฒนาในเรื่องของการทำสื่อ นะครับไม่ว่าจะเป็นแวดวงของ ธุรกิจ แวดวงของราชการหรือแวดวงของ ท้องถิ่นชุมชนอะไรต่างๆนะครับก็คิดว่า ในเรื่องของการทำสื่อทำ present ทำอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวข้องกับเราโดยตรง น่าจะ ไม่มีการที่ว่าจะไม่มีงานทำนะครับวงการนี้ผมว่ายังไปได้อีกไกลนะครับถ้านักศึกษาเนี่ยตั้งใจแล้วก็เรียนรู้มันอย่างจริงจังแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีหรือการเปลี่ยนแปลงสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือหรือสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีให้ทันก็สามารถที่จะปรับตัวแล้วก็นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างแน่นอนครับ